เอาล่ะทุกคน เรายังอยู่ในแมปที่มีชื่อว่านักออกแบบกันอยู่นะครับรอบที่แล้วหนีตายจากในถ้ำมาโอ้โหกษัตริย์โจรนี่ ถือว่าโหดใช้ได้ ตอนนี้เรามี141เหรียญนะครับเราลองมาหา อะไรในเมืองก่อนดีกว่าคุณคุยกับพี่ชายผมไหมเนบราสกาใช่คุยไปแล้วเขาน่ารำคาญฉันหวังว่าเขาจะไม่เคยเป็นพี่ชายฉันอ้าว น้องไม่รักดี นี่ไงนี่คืออะไร นี่ออบาสกาอ๋อไม่ใช่เนบราสกานี่คือออบาสกาหวัดดีเจเรมี่ เดี๋ยวก่อน หวัดดี แจ็คไม้ทำอะไรจ๊ะ ฉันมันไม้และฉันโอเคฉันตัดต้นไม้ทั้งวันคุณควรตัดต้นไม้ด้วยทำไม มันเป็นรางวัลธรรมชาติแอปเปิลผลไม้ต้นไม้ที่จะได้รางวัลโอเค โอเคโอเคเราต้องสับต้นไม้ด้วยนะครับเริ่มภารกิจกันดีกว่าทุกคนโอเคเรามาสับต้นไม้กันฮะ สับด้วยคนโหยนี่ขวานใหญ่มาก เดี๋ยว เดี๋ยวมีแอปเปิลตกมาเพียบแจ๋วเลย แล้วไงต่อ ได้เยอะขนาดนี้ อะไรเนี่ยเขาเล่นอะไรกันเนี่ยตรงนั้น นี่ปกไปก่อนตรงนี้สับต้นไม้ทั้งวัน แล้วได้อะไร เมื่อกี้ได้แอปเปิลมา มีแค่นี้เหรอ วิตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหสุดยอดไปเลย สับไปก่อนสับต่อไป อย่าหยุดยั้งเอาแอปเปิลหล่นมาอีกแล้วโอ้โห สับให้แอปเปิลมันตกลงมาซะ แล้วยังไงต่อ มีอะไรดีกว่านี้ไหม นอกจากการสับไปเรื่อยๆ เฮ้อพอเถอะหัวตั้ง เดี๋ยวนะแล้วตอนนี้เรามีอะไรเราสามารถที่จะดูได้กด A ดูก่อนเรียงตามใหม่อะไรชนิดอ๋ออันนี้คืออะไรเนี่ยเอาละครับค้นหา กระเป๋าเป้อะไรเนี่ย โอ้โหกำลังเดี๋ยว โอ้ยอะไรเนี่ย มายุ่งอะไรกับผม ไอ้ ไม่ได้ยุ่งด้วยเลย อะไรกันเนี่ย โอ้โหโดนลอบโจมตีครับทุกคน อะไรกันเนี่ยอยู่ดีๆก็โดนคนโจมตี อะไรใครพามาก่อนสาวอุ้ยนี่ไงมันตามมาอีกแล้วโอ้โห เพียบ ปึ๊บกระโดดข้าม พามารับผิดชอบด้วยสาวโอ้ยนี่ไง โอ้ย อะไรเนี่ย ตามไม่เลิกตามไม่เลิก สงสัยต้องได้ประดาบกันเดี๋ยวก่อนใจเย็น เดี๋ยวได้แน่ ขอเวลาผมหน่อย อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย ฮึบกระโดดข้ามนี่เนี่ย ยังข้ามมาไหมหายละ เฮ้อ นึกว่าจะตามเป็นเจ้ากรรมนายเวรเชีย ทำไมตรงนั้นเขาเก่งกันจังเลย ไหนลองดูหน่อยได้ไหมพัวเขาให้21ตัดที21แสดงว่ากระจอกมาก เฮ้ยอะไรเนี่ย แอโร่ไม่ใช่แอโร่เจอโร่กด G สิ คนโง่หลงทางอีกคุณมีอะไร อะไรเนี่ยหมวกกันน็อกอะไรวะเนี่ย นักเวทหนัง50ทอง เฝอคืออะไรอ๋อนี่ไง ป้องกัน4โอเคซื้อครับ มาใส่ยัง G ตู้ เกราะปุ๊บนี่เรียบร้อยฮะตอนนี้ ใส่เฝอมาแล้วตอนนี้โอ้โหแต่งตัวใหม่ ไฉไลไม่เบาแต่ว่าตอนนี้ defense เราน่าจะเยอะขึ้นนะครับไหนลองสิ ไปลุยกับเจ้าพวกกระจอกนี่กันปุ๊บมาสิครับนี่โหยตูดขาดหมดตอนนี้ นี่เรียบร้อยเจ้าสลามกระจอก เราอยากจะได้ เขาเรียกอะไรเราอยากจะได้อัปเกรดมากกว่านี้นั่นคืออะไรสวัสดี สวัสดีพี่โจรจันไดมาเลยที่ว่าเจ้าโจรมีเขานี่ เดี๋ยวราชาของพวกแกจะเป็นรายต่อไป <laughs> เท่จริง ไหนมาสิ มีอะไรอีกสลามใช่ไหมมีราชาสลามใช่ไหม ไม่มีตาโอ้โห ไม่มีตาหามีแววไหมนี่เรียบร้อยเสร็จไปอีกหนึ่ง ตอนนี้ค่าเลเวล3อยู่เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะอ๋อ หมู่บ้านมันก็จะมีความเป็นอนุสาวรีย์นักรบอยู่ข้างบน เดี๋ยวขอหาความสำเร็จในนี้ก่อนตอนนี้มี 112G มีอะไรได้อีกบ้าง หวัดดีโจ โจมีอะไร รับจำนำคุณต้องการขายอะไรหรือเปล่า ขายอุปกรณ์ได้ไหมไม่มีอะไร เกียร์ ใหม่ อะไรเนี่ย เกียร์ อะไรกรรม ชื่ออ๋อเรียงตาม ไม่มีนี่หว่าตอนนี้เราไม่มีอะไรเลย ธนาคารไม่เอา เราไม่ฝากแบงก์อยู่แล้ว นี่ หวัดดีเจอรัลเจอรัลมีอะไรอ๋อเมื่อกี้นี่เองโอเค นี่ดีกว่า ช่างตีเหล็กหวัดดีครับช่างตีเหล็ก อาวุธ คุณมีอะไรโอ้นี่ไง มีดาบมีบอลมีไฟฉายเอามาทำอะไรก่อนเดี๋ยวก่อน อันนี้สีบอล40ทองโอเค ซื้อ ได้ไหมอะ อ๋อเดี๋ยวนะอำนาจ40ทอง6บอลอ๋อต้องมี6บอลด้วย ซื้อไม่ได้ นี่อะไรดาบสีบอล ดาบสีบอลซื้อได้ไหม ไม่ได้ ต้องทำยังไง บอลทั้งหมดเป็นทองแดงที่ดีเราต้องไปเก็บบอลใช่ไหม โอเคงั้นไม่เป็นไรนี่คืออะไร เราไม่มีอะไร แสดงว่าอ๋อเดี๋ยวนะมีตู้ไหนขอดูตู้หน่อย โอเค เกาะอุปกรณ์แหวนเงินใส่ไปก่อนหมวกกันน็อกไม่มี โอเคเราใส่แหวนเงินไปด้วยตอนนี้ น่าจะแจ๋วละ โอเค มันน่าจะต้องมีการ อัปเกรดอาวุธแต่เดี๋ยวก่อน มาตอกแอปเปิลกันก่อนดีกว่า ตอกแอปเปิลอีกหน่อยนึง เอาแอปเปิลมากินกัน ได้อีกไหม ของเราน่าจะกระจอกเกินไปมาแต่เรามีดาบเหล็กเพราะนั้นเจ้าโจรกระจอกทั้งหลายอ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้ นี่เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว โถเอ้ยชักดาบมา โอ้โหโดนสวนกลับนั่นไงโดนต่อแล้วไงล่ะ หวัดดีพี่โอ้โห พี่โคตรโหดดาบแดง โอ้โห ขุนพันธ์มะเนี่ย อุ้ยตรงนั้น มีอะไรบางอย่างเอาแล้วครับตรงนี้แล้วครับนี่แหละ น่าจะมีแร่ธาตุอะไรบางอย่างโป๊กเขาให้ เราต้องเก็บแร่ด้วยนะครับเกมนี้ ได้อะไรมาบ้าง2ทองแดง1ดีบุก โอเคมาดาบเหล็กพร้อมแล้วทุกคน พวกเขาให้นี่ไงเป็นไงล่ะขโมย เจ้าโจรกระจอก โอ๊ยอะไรเนี่ย นี่เนี่ย อะไรเนี่ยสลาม โอ้โหอะไรเนี่ยสลามโหดว่ะไม่ไหว เดี๋ยวทำไมสลามมันโหดจัง มาสลาม มานี่ อิสลามใช่ไหม นี่เรียบร้อยหงอไปซะ โอเคแล้วก็กด pickaxe ต่อโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กอยู่นี่แหละได้แล้วบ้างทองแดงกับดีบุก โอเค มา ลุยโจรต่อเก็บเวลทุกคนโอ้โห โจรแต่ละตัวก็มีดาบด้วยครับทุกคน เป้งนี่นี่นี่เป้งพัวเขาให้นี่โอ๊ยไม่โดนป่ะ โอ๊ยอะไรเนี่ย พัวเขาให้โหยเรียบร้อย โอ้โหสุดยอดไปเลย เราสามารถป้องกันได้นะครับ โอเค อันนี้เป็นเหมือนเป็นกาด ไม่เป็นไรเก็บไปเรื่อยตอนนี้เก็บแร่ไปเรื่อย มาปกแป๊กปกแป๊กไปก่อน ปองแป๊งอ่ะหนึ่งทองแดงไหนลองไปดูหน่อยซิว่าตอนนี้เรามีพอที่จะ ได้อาวุธใหม่หรือยัง แล้วช่างตีเหล็กอยู่ไหนอะนี่ป่ะ นี่คืออะไรไม่ใช่ นี่มั้งอันนี้เปล่า นี่ไงหวัดดีครับ กดดูก่อน ต้องการคุณมีอะไรนี่ฉันอยากได้บาปสีบอลซื้อซะเลยได้ไหมเนี่ย60ทอง6บอล6บอลเหรอ6บอลคืออะไรอะ magic มีโกด้วยอะไรวะเนี่ย ต้องมีบรอนนะฮะ แล้วเรามีอะไร6บรอน ไม่มี อะไร เดี๋ยวนะ เรามี6ทองแดงมี green slime 11เกนเพเบอร์ดีบุกแอปเปิล เดี๋ยวนะแล้วอันนั้นต้องใช้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะดูก่อนแป๊บหนึ่งขออีกที เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ธนาคารมาทำไม เดี๋ยวก่อนอ๋ออันนี้ช่างตัดผม อันนู้น ไหนดูสิ ขอดูอีกทีจี ไม่มีอะไรอันนี้ผิด อันนี้ผิด โอเคเอาใหม่ คุณมีอะไร เราต้องการดาบสีบอลนะครับมาเราต้อง9บอลโอเค80ทองโอเค แสดงว่าต้องมีทองแดงถึง9อันเลยทีเดียวตอนนี้เรามีแค่6นะครับเพราะนั้นไปหามาเพิ่มซะ นี่แหละแถวๆนี้ น่าจะถูกต้องโป้งปังโป้งปังไว้ก่อน เปิดมาสิอุ้ยได้3ทองแดงแล้วด้วยตอนนี้เดี๋ยวนะ น่าจะพอ ขออีกทีนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวนะตรงนี้เปล่าวะตรงไหนอ่ะน่าจะตรงนี้แหละ ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นโอเค ตังอ่ะพออยู่ คุณมีอะไรมาดาบสีบอลซื้อสิครับได้ไหมไม่ได้ฮะ อ๋อต้องมี40ทองก็40ทองก็มีนะ6บอล หรือเป็นเพราะอะไร ยังซื้อไม่ได้เอาเป็นว่ายังซื้อไม่ได้ งั้นเราไปลุยกันด้านในดีกว่าสาวๆมาดาบเหล็ก ดาบคนเหล็ก ด้วยความห้าว แต่ไม่อยากกินข้าวผ่านทู่เป็นไงล่ะนี่ โพเชะเรียบร้อย เรียบร้อยไปหนึ่งสาว นี่ ขุดแร่ต่อไป อุ๊ยมาอีกแล้ว โพกเขาให้นี่แน่ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแพบเบิลใช่ไหมนี่จัดไปสาวๆกระจอกสุดๆนี่มาอีกแล้วตอนนี้ ขุดทอง มีเท่าไหร่ส่งมาหมดนี่แร่ได้ครับ1ทองแดง2ดีบุก พัวเขาให้โจรใช่ไหมโจรจันไดอู้2ตัวว่ะนี่แน่ พัวเขาให้นี่ หงายเงิบ อะไรเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนสิ แพบเบิลอีกแล้ว เจ้าแพบเบิลอีกแล้วอะไรกันนักหนาแพบเบิลอะไรกับพี่นักหนา อะไรกับพี่นักหนาแพบเบิล โอ้ยไม่โดน อ๋อ พวกเขาให้นี่แพบเบิล เหนียมอายไปซะ ไหนเจ้าโจรสลัด เจ้าราชาโจร เก่งนักใช่ไหมไหนล่ะ อยู่ไหนหาไม่เจอแล้วนี้มีแต่โจรธรรมดา ไม่มีค่าอะไรเราลุยกันต่อไปครับทุกคนอันนั้นไม่ใช่โอ้อันนั้นแพบเบิลอีกแล้ว โอ้อะไรเนี่ยไม่โดนมันรวดเร็ว โผเชะโผเชะโป๊ะ ได้ไหมพัวเขาให้ เหงาไปเลยครับเหงาไปเลยเป็นไงแพบเบิล ปง ขุดทองไปเรื่อยนี่แหละใน ลักทรัพย์ช่วงนี้ มีอะไรบ้างไหนดูสิ เจ้าแพบเบิลมาแล้ว น่าโดนครับสกิดโดนไป17ลดทีก็ใช้ได้เหมือนกัน เหงาไหม ยังเหงาอยู่โอเค drop มาสิ ตรงนี้มีอะไรไหนดูสิ ครับตอนนี้ ตรงนี้มี เหมือนเป็น แร่ให้ขุดปงปัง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  ได้ดีครับได้ดี อยู่ไหนโอ้แพบเบิลอีกแล้ว โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหสองตัวเดี๋ยวไม่ไหว สองตัวไม่น่าจะไหว โอ้โหมันโจมตีแรงสองตัวด้วย นี่เนี่ยโพใช้ให้โพ ฟาดเขาให้นี่ใช้ความสูงได้เปรียบใน โพเขาให้เหงา บอกเลยรอบนี้เหงา ฟึบอันนั้นไงมาอีกแล้ว อุ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยกระโดดกระโดดเอาโจรมาก่อนโจรโจรอยู่ไหนโจร หวัดดี พัวเขาให้นี่เนี่ย พัวเขาให้นี่หงายเงิบ หวัดดีแพบเบิล นี่ <laughs> อยู่ตรงนั้นไปถูกต้องแล้ว ถูกต้องแล้วสาวเรียบร้อย ตายแบบไม่ต้องทำอะไรตายแบบสบายๆโอ้โหโจรโดนอย่างนี้เคาน์เตอร์โหดมาก โหดสุด อันนี้ก็ pickaxe ก่อนปงปง เก็บของก่อนตรงนี้โอ้โหร่ำรวยร่ำรวยมหาศาล ปานเศรษฐี โอ้โหโจรโดนก่อนโพกเขาให้โพกเขาให้โจรโจรอ้าวแพบเบิลด้วย พัวเขาให้มาแพบเบิลเรียบร้อยครับ สนุกสนาน ตรงไหนอีกไหนดูซิสาว มีอะไรอีกนั่นคืออะไร เดี๋ยวก่อนเก็บของก่อน ปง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  โอเค มาโจรสวัสดี พัวเอาให้โอ้โหโดนโจมตีแบบนี้พัวเอาให้เรียบร้อย โอ้ตอนนี้เก็บเวลได้นะครับเนี่ยตอนนี้ เคลียร์ยาวๆอยู่ไหนล่ะบอสเองอยู่ไหนบอสเอง นั่นไงบอสเอง หวัดดีบอสเอง พัวให้เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อต้องคุยก่อน ฉันจะคุยกับแก และก็ข้ามเลย เอ้ย สู้สิครับ แน่นอนฉันจะชนะ โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหมันกระโดดโคตรโหดโอ้ยตาย กษัตริย์โหดมาก เลือดตั้ง300เอาเป็นว่าฝากไว้อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน เจ้ากษัตริย์จอมโฉด คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนดีกว่าเรายังอ่อนแอเกินไปที่จะสู้กับเขา เพราะฉะนั้น อย่าพึ่ง ไปรีบร้อนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเก็บเวลไว้เรื่อยแล้วเดี๋ยวจัดการกับเจ้าบอสกษัตริย์โจร โอเคคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe YouTube Awake นะครับแล้วก็กดกระดิ่งติ๊งด่องด้วยนะรวมไปถึง Facebook Page Awake Game นะครับแล้วก็ TikTok ด้วยใครอยากจะติดตามหรือคอมเมนต์หรือว่าอยากจะเป็นเพื่อนกันก็แอดมาได้เลยนะครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ